สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องวันนี้นะคะ เจิดก็มาอีกแล้วนะคะ มาตามเคยนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะวันนี้เจิดมานำเสนอไม่ใช่เมนูนะจ๊ะแต่เป็นผลไม้เนาะพี่น้องผลไม้เมืองนอกนะจ๊ะเด้อผลไม้ <coughs> ชื่อมันว่า ลูก Apricot Apricot เด้อจ้ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะ ซึ่งลักษณะของลูก Apricot ก็จะมีสีเหลืองอมแดงนิดๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ อมแดงเลยจ้ะแล้วก็ผลก็จะเป็นสีเหลืองเนาะอันนี้สุกเลยเด้อจ้าเด้ออันนี้จะเป็นไซส์ประมาณไซส์กลางเนาะจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้อีกอยู่เด้อจ้าเด้อนี่ ฮึบ สีเหลืองนะจ้าเด้อ เหลืองอมแดงอะจ้า ส่วนข้างในนะจ๊ะ ส่วนข้างในของเขาก็จะเป็นจังสี นี่เม็ดพร้อมจ้า ชิมเลยนะจ๊ะ ภาษาดิ เนื้อนุ่มๆหอมๆเปรี้ยวนิดๆ <laughs> กินพร้อมเปลือกเลยจ้า เปลือกบางมาก นี่ข้างในก็เป็นจังซี่ นิ่มไหมจ้า เม็ด กินบ่ได้เด้อจ้า คาคอ <laughs> หวาน เดี๋ยวสูตรเบิ่งกินก่อน กินก็หอมอยู่จ้า กินได้เรื่อยๆจ้าหมากใหม่เนี่ยเนาะ แม่นอยู่ป่ะจ้า แซ่บเลยจ้าหมากใหม่นี่แซ่บๆเด้ ไปหากินเด้อจ้าเด้อ ลูกมันสิเป็นหวานๆไหมจ้า หวานฉ่ำไหมจ้าหวานฉ่ำ แซ่บอยู่เลยจ้า เห็นบ่ นี่จ้า แซ่บจ้าแซ่บ โทษนะจ้า อีกหน่อยกันนะจ้าเด้อ แซ่บดีไหม เลิศ ไปแล้วนะจ้าเด้อ แค่นี้นะจ้า สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะจ้าเด้อ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ